สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับกิมเวลินนะคะ กับ GVG วันที่ 24 เดือน 12 ปี 2022 จ้า เป็นวันคริสต์มาสอีฟนะคะ เรามาบุกที่บ้านของมีเดียมนะคะ ทุบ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  หยุดยินกิ้วกิ้วบ้านแตกแล้ว โอเค เราจะมาป่วนเอา โอ้ยังไม่ทันได้ซี skill เลยตายซะละ เราต้องรีบ skill ไปก่อนนะคะ นี่แน่นี่แน่ ที่หน้าบ้านสิฆ่าใครไม่ได้มั่งเนี่ยโอ้ย <laughs> อุตส่าห์มาเล่นวีแล้วก็ยังฆ่าใครไม่ได้นะคะ เพราะว่ามีแต่คนแรงๆในนี้ เปลี่ยนบ้านกันนะคะ มาที่ Academy นะคะ เฮ้ย ข้างหน้ามีคนให้ติดข่าวอะ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปก่อน วิตกรถเลยอะค่ะ มีคนตีเมื่อกี้ เฮ้ย ตรงนี้มีมอเตอร์ไซค์ด้วยนะคะ เอา เจอ skill เฉย นี่เนี่ย โอ้ เข้าไปไม่ได้ โอ้ ตายเลยอะ ไป เราต้องใส่ทุก skill นะคะ นี่ไง นี่ไง โอ้ คนนี้โหดมากเลย ห้องหินไปตีไม่ได้เลยนะคะ กันมาคนกันเพียบ กันก็ไม่รู้ว่าเยอะมากหรอกนะคะ แต่ว่า ก็น่าจะแรงอยู่นะคะ คนที่กัน ไปทางอื่นก่อนแล้วกันนะคะ โอเค มากี้กีเฟนจ้ะ เหลือเวลา 14 นาทีกับ ห้องหินนี้นะคะ เราก็ มาตีหินนี้ โอ้โห เรายิงออกจากนี่ก่อนแล้วกันนะคะ เราไปทางไหนดี เข้าไปอีกรอบนึงนะคะ ปั๊มยาแล้วก็เข้าไปในนี่อ่ะ ได้แล้ว ได้ยำได้ เรามาที่ อิสวูดนะคะ อุ้ย อายาแตกเลยนะคะ แน่ๆจะตีใครได้ไหมเนี่ย ล้มนี่นะเราตายตลอดเลยนะคะ ออกเขาก็ปั๊มยาแล้วก็เข้าใหม่นะคะ เราย้ายมาที่พีระมิดค่ะ ขับวินมอเตอร์ไซค์แอนอุ้ย อุ้ยมีคนดัก ตรงหน้าบันไดอะวะ เอาอะไปปั๊มยาแล้วเข้าใหม่ๆนะคะ แวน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 อุ้ย ดักแล้วเนี่ยปั๊บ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 อุ้ยจับจับจับโอ้โห ทุก skill เลยเว้ย เฮ้ยแวนแวนใหม่โอ้เพื่อนเคลียร์ไปหมดแล้วนะคะ แวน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  เอาเข้าไปที่หินจิวแล้วก็ตีหินตุ่มตำตุ่มตำกันใหญ่เลยนะคะ เราได้บ้านแล้วนะคะ แล้วก็มากัน ห้องหินไว้ก่อนนะคะ เราก็พยายาม skill แล้วก็วนไปวนมาอะไรเงี้ยหยุดกับที่นะคะ เพื่อจะได้ อุ๊ย ลืมใส่ของชิ้นหนึ่งอะค่ะ เวรกรรมเลย โอเค อุ๊ย แตก มอนเตอร์เอ็ก เธอจะฆ่าเราคนเดียวไม่ได้นะ ออกก่อนนั้น ตอนนี้ยังไม่ได้บ้านเลยนะครับ ออกก่อน โอเค ได้บ้านนี้หนึ่งแล้ว โอ้ยเลือดลดเลือดลดมากเลยนะคะ ใครจิ้มฉันเนี่ย โอ้ย อีกนิดนึงก็จะตายละ เราพยายาม เอ้ยยา แต่นะ โอ้โห มีคนดักรอ เอาออกแล้วก็เข้าใหม่นะคะ ปั๊มยาก่อน โอ้ย มีคนดักจุดเกิดอะ แย่เลยนะคะ โอเค ตอนนี้เหลือเวลา3นาทีสุดท้ายนะคะ เราเข้าไปซ้ำบ้านเดิมก่อนนะคะ2 นาทีสุดท้ายแล้วโอ้ รีบแว้นเลยค่ะแว้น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  ตีหินตีหิน โอเคตีหินแล้ว ได้บ้านแล้วนะคะคลิปนี้ก็ต้องขอจบ แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของเกวลินด้วยนะคะบ๊ายบายครับ